สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้ ดวงของท่านเนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเนื่องจากว่าอิทธิพลของดวงดาวไม่ว่าจะเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวสุภเคราะห์นะครับเดินทำมุมดีทีเดียวนะครับส่งผลในด้านต่างๆนะครับ ในเดือนนี้การงานของท่านเนี่ยจะมีความราบรื่นและท่านอาจจะได้รับ มอบหมายงานใหม่ๆเยอะเลยนะครับก็จะทำให้ท่านมีชื่อเสียงมีได้รับการยอมรับนะครับในวงงานไม่ว่าจะเป็นการเจรจาติดต่อเนี่ยจะมีการติดต่อสื่อสารมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเจอหน้ากันหรือว่าทางการสื่อสารด้วย เครื่องมือต่างๆนะครับ ในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องที่หนักใจหรือหงุดหงิดใจกับลูกน้องนะครับ ลูกน้องที่เด็กๆกว่าเลยนะครับลูกน้องใหม่ๆนะครับหรือบางคนที่ทำลงทุนเนี่ย อาจจะมีความกังวลใจกับ ธุรกิจใหม่ๆนะครับที่ท่านกำลังริเริ่มไปนะครับหรือแตกแขนงออกไปนะครับอาจจะมีความกังวลใจหรือจุกจิกในบางเรื่องนะครับแต่โดยภาพรวมนั้นเนี่ยในเดือนนี้ท่านสามารถ เจรจาติดต่อประสานงานหรือควบคุมเกมนำเสนอต่างๆเนี่ยได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ประกอบกับจะได้รับการส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรอบข้างนะครับ ผู้มากบารมีต่างๆหรือที่ปรึกษาหรือผู้อาวุโสที่ มีความรู้มีความชำนาญการนะครับหรือเจ้านายระดับอาวุโสเนี่ยจะให้การเขาเรียกว่าสนับสนุนเอื้อเฟื้อเอ็นดูนะครับส่งเสริมหลายด้านเลยนะครับ มาดูทางด้านการเงินนะครับทางด้านการเงินของท่านเนี่ยในเดือนนี้ ดาวเดินดีนะครับอยู่ในภพราภะเรียกว่าเงินเนี่ย ได้ง่ายหาง่ายนะครับแล้ว อาจจะทำให้ท่านเนี่ยมีส่วน ต่างส่วนเหลือนะครับในเดือนนี้ถือว่าดีทีเดียวถึงแม้ว่าจะเจอลูกค้าที่ยึกยึกยักยักบ้างหรือคู่สัญญาที่เอ่อเรียกว่ามีทั้งดีมีทั้ง มีทั้งไม่ดีนะครับทั้งเกรด A ทั้งเกรด D ผสมกันไปนะฮะ ปะปนท่านก็สามารถที่จะฉกฉวยผลประโยชน์ในงานนี้ได้นะครับและท่านที่ทำงานประจำเนี่ยท่านก็อาจจะมีรายได้เสริมจากความขยันหมั่นเพียรที่ท่านแตกลายทำเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับ สำหรับ เรื่องความรักนะครับเรื่องความรักเรื่องความรักเนี่ย สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคู่ก็ยังให้การสนับสนุนดีอยู่เลยนะครับถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะสุขบ้างขมบ้างนะครับแต่ก็ได้รับการสนับสนุนดูแลกันเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับส่วนท่านที่มีความรักใหม่ๆนะฮะหรือยังโสดๆอยู่เนี่ยก็ มันอาจจะมีเขาเรียกว่า ดวงของท่านเนี่ยจะมีเสน่ห์นะครับก็จะมีทั้งคน ที่ดีคู่ควรและคนที่ไม่คู่ควรนะฮะอาจจะมีความแตกต่างทางด้านความรู้ความคิดทัศนคติ ชาติเผ่าพันธุ์วงตระกูลอะไรก็แล้วแต่นะครับมีเข้ามาค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับในเดือนนี้นะครับก็แต่ว่าความรักของท่านเนี่ยมันจะมีความคึกคักสนุกสนานสำหรับคนที่โสดๆนะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ถือว่า ดวงดาวที่เดินส่งผลอยู่ในเกณฑ์ดีมากกว่าเสียนะครับเรียกว่าจุดแข็งมากกว่าจุดอ่อนนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ตามเบอร์ที่ปรากฏนะครับส่วนท่าน ที่ ไม่มีกำลังที่จะดูดวงส่วนตัวนะครับก็สามารถดูได้ในเว็บประจำเดือนที่ผมทำอยู่นะครับก็เป็นการเผยแพร่ทางสาธารณะนะครับให้กับคนที่หลากหลายนะครับที่บางคนอาจจะ อยากจะดูโดยภาพรวมๆเพื่อเป็นแนวทางประกอบนะครับเอาละครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ